สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพาโชคครับ เมื่อนี้นะครับแอดกับพาพ่อพี่น้องมาอยู่ที่วัดป่าแห่งหนึ่งนะครับเมื่อนี้ก็เป็นวันที่ 29 สิงหาคม 2564 เด้อพ่อพี่น้องเด้อเมื่อนี้เฮาก็มาติดตามตัวเลขฝากต้อนพ่อพี่น้องนะครับซึ่งก็เป็นตัวเลขของแม่ชีนะครับ ซึ่งแอดก็ได้ข่าวมาสืบทราบมาว่า เพิ่นให้เลขถือหลายงวดนะครับจะพระเจ้าเว้าปากต่อปากก็มาเข้าหูแอดเขาเจ้าเว้าสู่ฟังบอกว่าคือบ่ไปทายถ้ำเล่าแน่ว่าซั่น ซึ่งFC เพิ่นก็ บอกให้มาติดตามให้นะครับว่า เลขแม่ชีนี่ถือมาเป็นปีแล้วนะครับเพิ่งผิดงวด22นะครับ ซึ่งเด่นชัด แน่ชัดที่สุดก็คือ2งวดที่ผ่านมานะครับเข้าตรงๆไม่ต้องกลับนะครับให้งวดละ2หางว่าซั่น แอดก็เลย ได้มาติดตามนะครับ มื้อนี้ก็ได้มาฮอดวัดว่าอารามเพิ่นพี่ละ แม่เพิ่นก็ ให้ตัวเลขอยู่ครับพ่อพี่น้องครับเพิ่นก็ให้สัมภาษณ์ให้คำเว้าคำจาซึ่งพ่อพี่น้องเข้ามาแล้วนะครับก็ติดตามกันไว้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจน้ำแน่ อย่าลืมกด ติดตามไว้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆนะครับมีตัวเลขเด็ดตัวเลขดี อยู่ทางใดนะครับแอดก็สินำไป เก็บ บรรยากาศแล้วก็เก็บตัวเลขมาฝากตอนพ่อพี่น้อง FC เพื่อสิได้เป็นแนวทาง งวดต่องวด นะครับไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับมื้อนี้นะฮะ สำหรับงวดนี้แล้วนะครับคุณแม่เพิ่นก็ ฝันว่า แม่นะครับแม่ที่เสียชีวิตไปนะครับเพิ่นมาบอกได้เป็น3ตัวเลยนะครับอันนี้ผมก็ บ่ขออนุญาตเว้าก่อนนะครับเดี๋ยวจังไดก็ไปฟังจากปากแม่ชีเองเลยนะครับว่า เพิ่นสิเว้าว่าจังใดสำหรับความฝันนะครับ ให้ฟังเอาผู้ใด มีความคิดเห็นจังไดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมา ส่วนความฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพ่อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแม่ชีแล้วก็ว่าจังซั่นสาเหตุที่เพิ่นบ่ออกโซเชียลนะครับเป็นงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับที่เพิ่นลงโซเชียลนะครับให้คนทั่วโลกหรือว่าให้ คนภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศต่างๆเนี่ยได้รับรู้ข่าวสาร ทางวัดว่าอารามนี่นะครับ ฟังเป็นครั้งแรกได้เห็นเป็นครั้งแรก นะครับแล้วก็อีกแนวหนึ่งก็ให้ชาวโลกรู้ ไว้ว่าที่นี่ยังเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับและปู่เพิ่นสิเว้าเรื่องเล่านะครับพระ หรือว่าหลวงปู่นี่ครับเพิ่นสิเว้าเรื่องเล่าความลี้ลับของที่นี่นะครับแอดเองฟังก็ยังรู้สึกขนลุกเลยครับความลี้ลับปู่เพิ่นเป็น พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับเพิ่นก็ ได้ยินว่า แม่ชีนะครับแม่ชีเพิ่นเว้าสู่ฟังว่าปู่เพิ่นบ่ฉันข้าวลางเทื่อก็3มื้อลางเทื่อก็อาทิตย์นึงลางเทื่อก็เป็นเดือนที่เพิ่นบ่ฉันข้าวนะครับ อันนี้ก็ ปู่เพิ่นก็บอกว่าอีหลีหั่นล่ะมันบ่อยากว่าซั่นเพิ่นก็ว่าจั่งซั่น นะครับตาม เพิ่นว่านะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ได้ไปสัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นก็ให้ ความฝันมาอยู่สำหรับปู่นะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ฝันบ่อยเด้ปู่เพิ่นบอกว่าเดือนนึงอาจสิฝันเทื่อนึงลางเดือนก็บ่ฝันเลยแต่ว่าคันฝันเนี่ยญาติโยมไปตีเป็นเลขก็พากันถืกอยู่เพิ่นว่าจังซั่นซึ่งปู่สิฝันว่าจังใดนะครับก็สิมีให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมในอีกคลิปนึงนะครับ แล้วก็ทั้งวัดทั้งว่าเพิ่นก็กำลังอยากเฮ็ดอยากสร้างนะครับเนื่องจากว่าเพิ่นสร้างศาลาปฏิบัติธรรมเพิ่นสร้างหลายฟ้าหลายปีมาแล้วบ่เสร็จจักเทื่อนะครับ มื้อนี้แอดก็เลยมานำเสนอเรื่องเล่านี่นะครับ เป็นสะพานบุญบอกต่ออานิสงส์ต่อกันไปให้รู้จักกันทั่วโลกบ่ว่าสิ ผู้ที่ไปทำงานทำการอยู่ต่างประเทศ หรือว่าไปได้ครอบได้ครัวอยู่ต่างประเทศนะครับถ้าได้ยินเรื่องเล่านี่แล้วนะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งนะครับให้ ครั้งหนึ่งเฮามี โอกาสได้ร่วมอานิสงส์สร้างศาลาร่วมกันนะครับกับวัดว่าวัดป่าแห่งนี้นะครับเพิ่นที่สร้าง สถานที่ปฏิบัติธรรมที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอทุ่งฝนนะครับโดยเสาทั้งเบิดสิเป็น109ต้นนะครับที่เพิ่นสิเฮ็ดนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยว่าเป็นโอกาสอันดีเนาะก็ได้มานำเสนอให้เป็นสะพานบุญให้พ่อพี่น้อง FC พอได้แบ่งบุญแบ่งกุศลกันไป ขันเฮาเชื่อในบุญกุศลเฮาอยู่ในศาสนาพุทธครับพ่อพี่น้องครับ อันนี้ก็ ซึ่งตำนานของวัดนี่นะครับก็สิมีการเล่าให้พ่อพี่น้องฟังนะครับว่าเป็นที่ไปที่มาจังใดเนี่ยหลวงพ่อเพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับแอดนี่ก็ เอาง่ายๆว่าแอดก็ มาติดตามตัวเลข ให้พ่อพี่น้อง FC นะครับ ที่จริงจุดประสงค์ก็คือสิมาทำการถ่ายทำบอกข่าวพ่อพี่น้องที่อยากเฮ็ดอยากสร้าง ทั้งวัดทั้งว่าอารามร่วมเพิ่นซื่อๆแต่ว่าที่จริงมาแล้วปู่เพิ่นเว้าซะแอดก็อดขนลุกบ่ได้นะครับซึ่งสิเป็นจังไดนะครับช็อตนี้นะครับไปฟังแม่ชีเว้าซะก่อนว่าเพิ่นฝันว่าจังไดได้ตัวเลขตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาฟังจากปากแม่ชีเลยครับ งวดก่อนถืกอยู่ที่บ่แม่
ก็ถือกอยู่ถือกมาสองงวดแล้วก็ พูด
อ้าวสองงวดแล้วบ่แม่
ถึงถือกมันถือกมาอยู่เรื่อยเบิดปีมันบ่ถือกจังหวัดออกสองสองอ่ะล่ะ
โอ้มาผิดงวด22เนาะแม่เนาะ
แม่น บัดนี้แม่กะ งวดบางหันกับงวดก่อนหันกับปล่อยเพิ่น61กับ62งวดบางนึงนี่ก็บอก51กับ50บัดนี้แม่ก็ถือกพอได้กินได้ทานอยู่เสียงหลักเสียง
อืม โอ้
<laughs> บัดนี้งวดนี้แม่ก็ได้จังซี่ล่ะคือเห็นนี่ล่ะ
<laughs> โอ้ครับ
แล้วก็ เบิ่งเป็นแนวทางเนาะจากมันสิถือบ่ถือกับ
ครับ
บ่ได้การันตีมันดอกของโมนินบ่มีหัก
ครับผม บัดนี้ผมอยากถามแม่ว่าสาเหตุที่ได้ตัวเลขนี่มาเป็นเลขฝันหรือเลขลักษณะใดแม่
ฝันเอาจ้ะฝันเอา
อืมฝันเห็นเป็นโตรถบ่แม่
ฝันว่า ตีเอาแน่ฝันว่าแม่มาบอกแน่
อืม
ยายบอกว่า เออถ้าบ่มีเงินก็ซื้อเอาเด้อเพิ่นก็ว่า
อืมบัดนี้เพิ่นเดี๋ยวนี้นะ แม่ของคุณแม่นี่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่วะ
บ่ค่ะเพิ่นตาย
โอ้โอ้เพิ่นตายแล้ว อืมครับผมครับ
ฝันเห็นเพิ่นได้คุยกับเพิ่นพร้อม
ฝันเห็นว่าได้คุยกับเพิ่นเพิ่นก็เว้า
จ้าเพิ่ นอยู่นาค่ะเพิ่นอยู่นาจ้ะ
เรื่องตัวเลขสู่ฟัง อืม
แต่ที่เพิ่นบอกนั่นเพิ่นก็คืน บอกตัวนี้
ตัวบนเนาะ
จ้ะแม่
อืมแต่ว่าอันตัวล่างมาจังไดซั่นแม่
ตัวนี้อั่นเฮาก็ฝันว่าเพิ่นเอาเด็กน้อยมานำ
อืม ก็เลยมาตีแตกออกมาจังซี่เนาะแม่เนาะ
<laughs> จ้ะแล้ววันนี้แม่มักล่างอันนี้หลักมักล่าง
เอามักทั้งล่าง
จ้ะอันนี้คือสิสูงเป็นบน
อืม
เท่านั้นล่ะค่ะ
ครับผมความฝันซ้ำนั่นแม่เราก็บ่อยากเว้าหลายเพิ่นบอกว่าให้เป็นแนวทางเด้อว่าซั่นพิจหน้าเอาเอง ถือผิดก็เป็นเรื่องธรรมดาของตัวเลขตัวเบอร์ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสาน เป็นจังซั่นครับพ่อพี่น้องก็ลองวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับผมอันนี้ ผมก็สิให้ฉายาว่า แม่ชีฝันแม่น เนาะเอิ้นจังซั่นเล่าโลด
<laughs>
เพราะว่าเราก็
ก็บ่อยากบอกดอกค่ะย่านมามันบ่แม่น
ครับ แม่นอยู่ดอกแม่แต่ว่าอันนี้เฮาก็แบ่งปันกันไปผู้ที่ซื้อเพิ่นก็มีน้ำใจนักกีฬาเพิ่นที่ผู้เอาตัวเลขไปลงทุนเนี่ยเพิ่นก็คิดอยู่ผมก็บอกตลอดแหละว่าลองเบิ่งเด้อวิเคราะห์เบิ่งเลขมันมีถูกมีผิดเป็นเรื่องธรรมดาบ่ถูกก็อย่าว่ากันหรือว่าถูกก็ถือว่าเป็นโชคเป็นชัยได้ร่วมสร้างร่วมบุญร่วมกุศลร่วมกัน อันน่ะผมก็วางสั่นอยู่ หลายท่านหลายคนเพิ่นก็เข้าใจอยู่ดอกครับแม่
ถ้ามันถือก็จังคอยติดตามกันอีกเทื่อเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ว่าพูดเลขแม่ก็ถือมาสองงวดติดมาแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นก็ถืออยู่บ่ถือแต่เลขงวด22ว่าซั่นแม่ว่า
แม่นแม่นค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็มาตามกันต่อครับเลขคุณแม่ชีนะครับคุณแม่ฝันแม่นคุณแม่ชีฝันแม่นจ้ะ เอาจังไดก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอบคุณหลายๆครับสำหรับตัวเลขครับครับผม
สาธุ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 
นี่ก็เป็นตัวเลขของแม่ชีเด้อพ่อพี่น้องเด้องวดวันที่1กันยายน2564ครับสำหรับเลขนะครับเลขฝันที่ว่าแม่เพิ่นมาบอกนี่ก็คือ945นะครับ เป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ตัว941นี่ก็คือตัวกันไว้เพิ่นก็ตีไปหลายความนะครับตีไปหลายอย่าง นะครับเพิ่นก็กันไว้แล้วครับ941อย่างที่59 69 49นะครับแต่ว่าตัวที่ ชัดเจนเลยก็คือ945นะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาบ้างเด้อพ่อแม่พี่น้องครับก็จะได้มีโอกาสได้โชคได้ชัยแต่ว่าความฝันที่ คุณแม่ชีเว้าสู่ฟังก็เปลี่ยนตามในคลิปนั่นล่ะครับ ถือผิดก็อย่าว่ากันครับอันนี้ส่วนความฝันนี่ผู้ใดก็ฝันเบิดนะครับแต่ว่าอันนี้สาเหตุที่แอดมาตามก็คือแม่ชีเพิ่นฝันถือมาหลายงวดแล้ว นะครับเพิ่นฝันเข้ามาหลายงวดแล้วแอดก็เลย มาติดตามให้พ่อแม่พี่น้อง FC เพื่อได้มีโอกาสได้โชคได้ชัยได้สร้างได้แปลงวัดวาอารามนำเพิ่นคาเทียมีพ่อจตุปัจจัยมาร่วมสร้างนำเพิ่นอีกแนวหนึ่งก็อาจเพื่อได้ เงินได้ทองต่อปากต่อท้องในช่วงโควิดที่ลำบากจังซี่ครับเอา ถ้าชอบจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่องบุญพาโชคครับจังไดก็ขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ที่จบการนำเสนอซ้ำนี้นะครับจังไดก็ให้พ่อแม่พี่น้อง FC สู่ขู่สุคนโชคดีไม่ใช่สมความมุ่งมั่นปรารถนาสุสิ่งสุอย่างครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ